ของเยาวชนจิตอาสาวง PI Moonstar ค่ะ ขอเชิญได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา PI Moonstar นะคะ
อิง PI Moonstar นะคะ
เป็นโน PI Moonstar นะคะ
ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่ในงานรณรงค์คนไทยลดการบริโภคเกลือและโซเดียมนะคะ ก็อยากให้คนไทยเรานะคะ ลดเค็มลดหวานนะคะ เพื่อที่จะป้องกันโรคเบาหวานแล้วก็โรคไตนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติเราลดโซเดียมนะคะ เราจะมีสุขภาพที่ดีได้ค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่เพลงแรกนะคะ กับเพลง
ปริงวิงวิงค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เห็นเธอเดินผ่านไป เห็นเธอเดินผ่านมาก็เสียงหัวใจตามหานะว่าเธอเป็นใคร
คงไม่ต้องมีเหตุผลก็แค่ทำตามหัวใจ เสียงมันบอกก็ไม่ไหวแค่อยากไปตามหา
เมื่อเธอนั้นวิงวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องออกไปตามหานะว่าเธออยู่หนใดเมื่อเธอนั้นวิงวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องไปทำให้รู้ ว่าฉันนั้นมีใจ
แม่ก็เคยสอนไว้นะว่าให้รักมันให้เห็นคุณค่าในของสงวนแต่ไม่โดนเดทุกทีที่ได้เห็นหน้า
แม่ไม่เคยบอกว่าเมื่อมีใครยังจะเอารูปมาเก็บข้างฝาใส่เคสโมบายที่ถือมาและเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปหน้าเธอ แม่ไม่เคยบอก
เมื่อปิ๊งใครปิ๊งตุ้มใจมันเต้นปิ๊ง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 สองแสนเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว
เมื่อเธอนั้นวิงวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องออกไปตามหานะว่าเธออยู่หนใดเมื่อเธอนั้นวิงวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องไปทำให้รู้ ว่าฉันนั้นมีใจเธอนั้นวิงวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องออกไปตามหานะว่าเธออยู่หนใดเมื่อเธอนั้นวิงวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องไปทำให้รู้ ว่าฉันนั้นมีใจ
ขอเสียงเพลงหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ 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 เฮ้
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงปริ้ง วิ้ง วิ้งค่ะ แล้วก็